สวัสดีทุกท่านครับวันนี้เราก็ มาแห่กฐินวัดโสธรนิมิตร หรือว่าวัดสะพานคู่ มาดูเครื่องเสียงครับโอ้ ไม่ไหว ก็วันนี้เราเดินทางไปหารถแห่ครับ ก็ให้ดูบรรยากาศของข้างทาง ของผู้คนข้างทาง ผู้คนรอรถแห่ครับรอรถแห่ออกมา คือ เดี๋ยวรถแห่มา ตอนนี้เขาก็นั่งรอ เนี่ยครับ ผู้คน นั่งรอรถแห่ครับคือรถแห่กำลัง ตั้งขบวนมา เดี๋ยวรถแห่จะเคลื่อนขบวนมาแต่ว่า รถสองแถวเล็กเนี่ย นี่ครับบุญใหญ่โพธิสมุทรปราการครับนี่บุญกฐิน1 ปีมี1 ครั้งครับกฐินไม่มีเจ้าภาพใหญ่ครับ มีแต่เจ้าภาพรวม เดี๋ยวเราจะพาเดินไปหารถแห่ครับ ซึ่งขบวนแห่วัดหลวงพ่อน้อยก็อยู่ไกล เดี๋ยวเราพาไปเนี่ยผู้คนก็ยืนรอรถแห่ครับ ตอนนี้ก็คือยืนรอข้างทางไม่ให้รออะไรครับรอรถแห่ว่าขบวนแห่มาถึง เนี่ยตอนนี้ขบวนแห่ยังไม่เคลื่อนมา เดี๋ยวเราพาไปดูรถแห่ใหญ่ นี่ครับ นี่ครับชมรมเครื่องเสียง ชมรมเครื่องเสียงสมุทรปราการทุกค่ายครับจะงัดออกมาโชว์กันในวันนี้ ซึ่งวันนี้จะเป็นใบขออนุญาตใช้เสียงเต็มที่ครับตั้งแต่บ่ายโมง จนถึง5 โมงเย็น คือเราเปิดได้เต็มที่ครับตำรวจไม่มีมาจับ ถ้าเป็นเปิดเวลาอื่นเราโดนตำรวจจับแน่ครับ ต้องเรียนอย่างนี้ว่าเครื่องเสียงรถยนต์ทุกค่ายครับ ทุกร้านที่อยู่สมุทรปราการหรือว่าอยู่แถวบางปูก็จะเอามาเปิดวันนี้ เพื่อใช้เสียงเต็มที่ครับเปิดเต็มที่เลยของใครดังสุด โชว์เลยครับ ตั้งแต่บ่ายโมง จนถึง5 โมงเย็นเพราะว่าทางวัดเจ้าอาวาสได้ขออนุญาตใช้เสียงเรียบร้อย เราก็เปิดได้ <coughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูเครื่องทีมงานเครื่องเสียงช่างอาร์ตเทวดาเมืองช้าง ก็อยู่ข้างหน้า นี่ครับ ทีมงานสองแถวช่างอาร์ต แต่ไม่รู้นะว่าดูก่อนว่าเพลงติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าถ้าติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมจะปิดเสียงไว้ ได้อยู่ นี่ครับ นี่ครับ
ไปแล้วมีแฟนแล้วไป
ทีมงานเทวดาเมืองช้าง
เอาไหมคนรอทำไมเอาได้พอแล้วนะเอามาลองมาเป็นปัญญาของพี่ได้ไหม พี่จะพาไปขึ้นรถไฟ พี่จะพาไปขึ้นรถไฟไหลไปไหลไป
เดี๋ยวจะพาไปดูรถแห่ใหญ่
จะเป็นคนมันบอกภาษาไปมากอกที่ไปประจำเด้อไปน้ำพี่มอละนองไปน้ำพี่มอละนองบ่ให้น้องที่พาน้องไปเที่ยวน้องไปเที่ยวไปเที่ยวไปอะไร
นี่ครับ
ไอ้นอน
เสียง
นานอนนอนนา นอนนอนนา
คือเครื่องเสียงทุกร้านทุกชมรมครับจะเอามาโชว์วันนี้นะครับ ใช้เสียงได้เต็มที่ครับเจ้าหน้าที่อนุญาตให้เต็มที่วันนี้ตั้งแต่บ่ายโมงยัน5 โมงเย็น นี่ครับ ทีมงาน ถ้าเพลงไหนติดลิขสิทธิ์ผมก็จะปิดเสียงนะครับ นี่ครับเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกอย่างดีครับ นี่ครับรถแห่เล่นแล้วไปเรารีบไปดูรถแห่ เราไม่อะไรเราเอารถแห่อย่างเดียวครับสายบันเทิงครับเรา